นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ในชั้นประถมศึกษาปีที่สามเนี่ย ในเรื่องแรกเราจะเรียนเรื่องวันเวลาและเหตุการณ์นะครับ ถ้าเราพูดถึงวันเวลาและเหตุการณ์นั้น เราก็จะต้องไปถึงนึกถึงศักราช ศักราชเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่จัดขึ้นตามการอ้างอิงของช่วงเวลานั้น โดยแบ่งได้ตามการอ้างอิงหรือการเรียก ซึ่งศักราชที่เราจะเห็นได้บ่อยที่สุดนะครับ เราสามารถไปดูได้ในปฏิทินนะ ศักราชที่เขาใช้กันอย่างแรกเลยในประเทศไทย เราจะใช้พุทธศักราช หรือตัวย่อของมันคือพศ ประเทศไทยเริ่มใช้พุทธศักราชในหมู่พระสงฆ์ก่อน ต่อมาในรัชกาลที่หกก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ได้นำมาใช้แทนรศ รศย่อมาจากรัตนโกสินทร์ศกนะครับ ปีพุทธศักราชของไทยถือกำเนิดโดยให้วันปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะครับ เป็นพศศูนย์ แต่ศรีลังกาพม่าลาวและเขมรนับมากกว่าเราหนึ่งปี คือนับเอาวันปรินิพพานเป็นปีที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นพระพุทธศักราชเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธโดยตรง อันที่สองคือคริสต์ศักราช ตัวย่อคือคจุดสจุดนะครับ เริ่มนับเอาตั้งแต่ปีที่พระเยซูคริสต์เกิดเป็นคศหนึ่ง ซึ่งเวลานั้นพศมีมาแล้วนะครับ ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีนะครับ นักเรียนจำปี ปีจำตัวเลข ห้าสี่สาม ให้ดีนะครับ ซึ่งเราจะนำมาเทียบศักราชกันนะครับ ดังนั้นวันคริสต์มาสในปี สองพันหนึ่ง จึงครบรอบวันสมภพ สองพัน ปีนะครับ โดยมีวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีเป็นวันขึ้นปีใหม่ ต่อมามหาศักราช มจุดสจุดนะครับ เราไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับ หรือที่ชาวอินเดียเรียกว่าสกาพทะหรือสาลิวาหนการ แปลว่าปีของชาวสกะ เริ่มตั้งแต่ปีที่พระเจ้าสาลีวาหนะ หรือบางตำนานเรียกว่าพระเจ้ากนิษกะ แห่งสักกะราชวงศ์ทรงมีชัยชนะเหนือแคว้นโดยรอบ เป็นมหาศักราชที่หนึ่งนะครับ มีวิธีการนับเดือนปีนะตามสุริยคติ โดยวันขึ้นปีใหม่นะครับ คือวันที่หนึ่งของเมษายนของทุกปีนะครับ มหาศักราชเนี่ยเกิดขึ้นหลังพุทธศักราช หกร้อยยี่สิบเอ็ด ปี ต่อมาคือจุลศักราชนะตัวย่อนะครับ จจุดสจุด เป็นการนับเดือนปีแบบทางจันทรคติ เริ่มนับตั้งแต่จศหนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง โดยนับเอาวันที่พระบุพโสรหันนะครับ สึกออกมาจากการเป็นพระเพื่อชิงราชบัลลังก์เป็นวันแรกของศักราช จุลศักราชเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ จะใช้ในสมัยอยุธยานะครับ จุลศักราช ต่อมารัตนโกสินทร์ศกนะครับ นะครับ ตัวย่อคือรอเรือจุดสอสลาจุดนะครับ เริ่มใช้ในสมัยรัชกาลที่ห้าตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสองเป็นวันที่หนึ่ง เมษายนรศ นะครับหนึ่งร้อยแปดโดยถือเอาปีที่ตั้งกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงเป็นปีรัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่ง และใช้อยู่จนถึงรศหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเป็นรศสุดท้าย หรือเพียงยี่สิบสามปีแล้วก็เลิกใช้ไปเพราะเห็นว่าไม่สะดวกในการอ้างอิง นะครับเราพอใช้ในรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็มาสิ้นสุดรัชกาลที่หกก็เลย เริ่มเอามาใช้พศนะครับ อีกอันหนึ่งคือฮิจเราะห์ศักราชตัวย่อคือฮอนฮุกจุดสอสลาจุดนะครับเป็นศักราชทางศาสนาอิสลามเริ่มนับเมื่อท่านนบีมูฮัมหมัดกระทำฮิจเราะห์นะครับหรือ อ่าฮิจฮิจเราะห์ก็คือแปลว่าการอพยพโยกย้ายนะครับคืออพยพจาก เมืองเมกะหรือบางที่เขาอาจจะเขาจะเรียกว่ามักกะก็ได้นะครับไปอยู่ที่เมืองเมดินะนะครับเป็นปีเริ่มต้นของศักราชอิสลามเกิดหลังพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีนะครับนี่คือศักราชที่เราใช้ เราเคยใช้นะครับ ปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ในปฏิทินศักราชที่เราใช้คือพุทธศักราช และก็คริสตศักราช นะครับมันจะมีการเทียบศักราชกันเกิดขึ้น นะครับในบทเรียนต่อไปเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยมาเทียบศักราชนะครับ แต่ตอนนี้ให้นักเรียนรู้ก่อนว่าศักราชที่เราเคยเคย ใช้และเราก็ใช้ในปัจจุบันเนี่ยมีศักราชอะไรบ้างสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ